Endocrine System หรือระบบต่อมไร้ท่อ เป็นระบบที่ควบคุมการทำงานของทุกระบบภายในร่างกายให้อยู่ในภาวะสมดุล โดยทำงานร่วมกับระบบประสาท โดยมีการใช้สารเคมีเป็นตัวส่งข้อมูลจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่ง โดยของต่อมไร้ท่อก็คือฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมน คือสารเคมีที่ถูกหลั่งออกมาจากต่อมไร้ท่อ แล้วผ่านไปในกระแสเลือดเพื่อส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆไปยังอวัยวะเป้าหมาย ซึ่งจะมีตัวรับที่จำเพาะต่อ specific hormone เพื่อให้เกิดการทำงานที่ตอบสนองความต้องการของร่างกายค่ะ ต่อมไร้ท่อที่สำคัญในการผลิตฮอร์โมนของร่างกาย มีดังนี้ หนึ่ง ต่อมใต้สมอง สอง ต่อมไทรอยด์ สาม ต่อมพาราไทรอยด์ สี่ ต่อมหมวกไต ห้า ตับอ่อน หก ต่อมเพศ เจ็ด ต่อมไพเนียล แปด ต่อมไทมัส
ความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า โกรทฮอร์โมน ในกรณีที่โกรทฮอร์โมนหลั่งมากเกินไป ในเด็ก ภาวะไจแกนติซึมหรือภาวะยักษ์ ผู้ป่วยจะมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าวัยเดียวกัน แขนขาและลำตัวยาวมาก แต่มีความสมมาตรกัน ผู้ป่วยส่วนมากจะมีความสูงเกิน สองร้อย เซนติเมตร ในผู้ใหญ่ ภาวะอะโครเมกาลี พบว่ากะโหลกศีรษะ หน้า มือ เท้า กระดูกสันหลังมีการเปลี่ยนแปลง ในกรณีที่โกรทฮอร์โมนหลั่งน้อยเกินไป ในเด็ก ดวอร์ฟิซึม หรือภาวะเตี้ยแคระ ผู้เป็นโรคจะมีลักษณะแขนขาสั้นแต่สมส่วน รูปร่างแคระแกร็น ระบบสืบพันธุ์เจริญไม่เต็มที่ ในผู้ใหญ่ ซิมมอนส์ดิซีส กระบวนการเมตาบอลิซึมน้อยลง เนื่องจากไม่มีโกรทฮอร์โมนกระตุ้น ทำให้เกิดความเครียดง่าย อาจหมดสติ เนื้อเยื่อต่าง ๆ จะเหี่ยวแห้งย่น ร่างกายผอม และแก่เร็ว ความผิดปกติของฮอร์โมนที่ต่อมใต้สมองส่วนหลัง โรคเบาจืด เกิดจากการขาด เอ ดี เอช ในผู้ป่วยมีอาการสำคัญคือ ถ่ายปัสสาวะบ่อย เกิดจากการที่ท่อไตไม่สามารถดูดน้ำกลับได้อย่างเหมาะสม ทำให้น้ำและอิเล็กโทรไลต์อยู่ในภาวะไม่สมดุล เอส ไอ เอ ดี เอช เกิดจากการหลั่งของ เอ ดี เอช มากเกินไป ทำให้เกิดการดูดกลับของน้ำในร่างกายสูงขึ้น ส่งผลให้ระดับของโซเดียมในเลือดลดต่ำลง ความผิดปกติที่เกิดจากต่อมไทรอยด์ ภาวะไฮเปอร์ไทรอยดิซึม หมายถึงภาวะที่ไทรอยด์แกลนด์ทำงานมากผิดปกติ เกรฟส์ดิซีส เกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรม อาการของโรคที่สำคัญ อาการตาโปน เนื่องจากเยื่อบุตาและกล้ามเนื้อภายในลูกตาบวม กอยเทอร์หรือคอพอก ภาวะที่ผู้ป่วยมีไทรอยด์แกลนด์โตมากผิดปกติ ภาวะไฮโปไทรอยดิซึม หมายถึงภาวะที่ต่อมไทรอยด์สร้างและหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยกว่าปกติ เครทินิซึม ร่างกายขาดไทรอยด์ฮอร์โมน เป็นโรคที่เกิดในเด็ก อาการ พัฒนาการทางด้านสมองน้อย ปัญญาอ่อน มิกซีดีมา ภาวะที่ร่างกายขาดไทรอยด์ฮอร์โมน โรคนี้จะเกิดจากเด็กโตหรือผู้ใหญ่ อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เคลื่อนไหวช้า ติดเชื้อง่าย หัวใจเต้นช้า
ความผิดปกติของต่อมพาราไทรอยด์ ภาวะไฮเปอร์พาราไทรอยดิซึม หมายถึงภาวะที่มีการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนมากเกินไป ส่งผลให้ปริมาณแคลเซียมในเลือดสูง กระดูกหักง่าย ปวดกระดูก สูญเสียการรับรู้สติ ภาวะไฮโปพาราไทรอยดิซึม หมายถึงภาวะที่มีการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยเกินไป เกิดภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำ ส่งผลให้เกิดกล้ามเนื้อหดเกร็ง กล้ามเนื้อกระตุก ความผิดปกติที่เกิดจากตับอ่อน ตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลิน กรณีที่ร่างกายขาดฮอร์โมนอินซูลิน จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น มีผลทำให้เกิดโรคเบาหวาน อาการหลักของผู้ป่วยก็คือ กินจุกระหายน้ำบ่อย ปัสสาวะมาก ถ้ามีอินซูลินมากเกินไปก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าปกติ
ความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนจากอะดรีนัลคอร์เทกซ์ หลั่งคอร์ติซอลฮอร์โมนมากเกินไป จะทำให้เกิดคุชชิงซินโดรม มีอาการที่สำคัญคือ หน้ากลมเหมือนดวงจันทร์ ไขมันพอกอยู่ที่ด้านหลังคล้ายกับหนอกของควาย หน้าท้องแตกลายเป็นสีม่วงคล้ำ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ถ้าหลั่งคอร์ติซอลฮอร์โมนน้อยเกินไป จะเกิดแอดดิสันดิซีส มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง คลื่นไส้ อาเจียน กินอาหารได้น้อย น้ำหนักตัวลดลง ไฮเปอร์พิกเมนเทชัน คือผิวคล้ำผิดปกติ
ความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนจากอะดรีนัลเมดัลลา ฟีโอโครโมไซโตมา เป็นความผิดปกติจากการหลั่งฮอร์โมนอิพิเนฟรินและนอร์เอพิเนฟรินมากเกินไป อาการคือไฮเปอร์แอคทิวิตี้ อัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้น ปวดหัวรุนแรง ความดันสูง